หากใจไม่ศรัทธาอย่าถามหาปาฏิหาริย์สวัสดีค่ะช่องราตรีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะวันนี้นะคะก็ได้นำวัตถุมงคลนะคะเป็นมีดหมอนะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะแห่งวัดหนองโพนะคะจังหวัดนครสวรรค์ มาให้ทุกท่านนะคะที่มีใจรักและมีใจศรัทธาในวัตถุมงคลนะคะให้ได้รับชมกันนะคะ เล่มนี้นะคะจะเป็นมีด ขนาดควานช้างเลยนะคะของหลวงพ่อเดิม เก่าแก่เข้มขลังมากเลยนะคะเล่มนี้นะคะ ดูนะคะดูสภาพอายุ โหเกือบร้อยปีแล้วนะคะดูสภาพนะคะอายุน่าจะเป็นร้อยปีแล้วค่ะเล่มนี้นะคะ เก่าทั้งธรรมชาติเก่าทั้งศิลปะเลยนะคะเล่มนี้นะคะ นะคะ ความยาวรวมด้ามฝักเล่มนี้นะคะอยู่ที่สิบแปดนิ้วนะคะเล่มนี้นะคะความยาวรวมด้ามฝักเล่มนี้สิบแปดนิ้ว กั่นตรงนี้เป็นทองเหลืองนะคะ แล้วก็ รัดฝักก็ทองเหลืองเหมือนกันนะคะทองเหลืองฝาบาทนะคะ นะคะ มาชมด้านในกันนะคะ ใบมีดนะคะ ความยาวใบสิบเอ็ดนิ้วนะคะเล่มนี้ความยาวรวมด้ามฝักสิบแปดนิ้วนะคะเป็นมีดขนาดควานช้างนะคะ ใบมีดจะตอกเป็นลายเสมาใบโพครึ่งใบนะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะเล่มนี้ ลายโบราณนะคะ เป็นมีดยุคต้นนะคะ มีรอยรูขุมสนิมนะคะตามกาลเวลานะคะ ตามอายุการใช้งานตามกาลเวลานะคะ ก็จะมีรอยคราบไคลรอยขุมสนิมอย่างเงี้ยนะคะ อายุเป็นร้อยปีแล้วนะคะ นะคะสวยงามมากเลยค่ะ ตรงข้างมีดนะคะแห้งสนิทนะคะไม่มีรอยขยับเขยื้อนของใบมีดนะคะตรงข้างมีด นะคะ ตรงข้างมีดนะคะแห้งสนิทไม่มีรอยขยับเขยื้อนของใบมีดนะคะ ค่ะ สวยงามนะคะลวดลาย ท่านใดที่สนใจอยากจะบูชาติดตัวไว้ติดบ้านไว้นะคะ ก็โทรหรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะคะ บูชาติดตัวไว้ติดบ้านไว้นะคะ ก็อุ่นใจพุทธคุณครอบคลุมทุกด้านนะคะ หรือท่านใดที่ บูชาเป็นของฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือก็ได้นะคะ เป็นของขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เล่มนี้ตอกลายสวยงามนะคะ สำหรับ วันนี้ก็ฝากกดติดตามให้ช่องราตรีมีดหมอด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมกันนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ